ก็สำหรับตัว OPPO Watch Free ตัวนี้นะครับน้ำก็ได้ใส่ทุกวันเลยตั้งแต่ซื้อมาก็คือใช้ทำงาน ใส่ไปทำงาน ใส่นอนตอนกลางคืนก็รู้สึกเข้ากับลุคกับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้ำจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัว OPPO Watch Free นะครับจากคลิปที่แล้วที่บอกว่าจะมาทำให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้น้ำได้มาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับจาก Shopee ด้วยราคา 2,499 บาทนะครับ เป็นช่วง flash sale จริงๆ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,999 บาท โอเค วันนี้น้ำจะพาทุกคนมาดู เคล็ดลับหรือว่าฟีเจอร์ที่มันสามารถทำได้บนตัวนี้นะครับ OPPO Watch Free ขนาดหน้าจออยู่ที่ 1.64 นิ้ว ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ก็ดูเคล็ดลับแรกเลยก็คือ การปัดหน้าจอลงแบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ไปที่ศูนย์ควบคุมต่างๆเนาะมันก็จะมี อย่างที่ตัวแรกเลยก็จะเป็นความสว่างของหน้าจอก็จะเป็นปรับออโต้ได้ ปรับแบบธรรมดาได้ ปรับแบบขั้นสูงได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการกันน้ำจริงๆตัวนี้ถือว่าโอเคเลยที่สามารถกันน้ำได้ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือการตั้งค่าต่างๆเนาะก็ทุกคนลองสามารถกดเข้าไปใช้ได้ อันนี้น้ำก็ตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เคล็ดลับต่อไปก็จะเป็นการปัดขึ้นแบบนี้ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ปัดขึ้นเพื่อไปที่ศูนย์การแจ้งเตือนต่างๆ จริงๆถ้ามีไลน์หรือว่ามี คนส่งข้อความมามันก็จะโชว์ที่ตรงนี้เลยเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีคนส่งมาหาน้ำเลยก็คือ ไม่มีข้อความโชว์ แต่จริงๆแล้วมันมีนะครับ ตอนเช้าก็จะเห็นว่ามีใคร ส่งมาว่าอะไรบ้างก็สามารถอ่านได้เลยตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ปัด ขวานะครับ ปัดขวาก็คือมาทางนี้จะเป็นการไปที่แอปพลิเคชันเนาะมีเยอะแยะเลยมีทั้งการออกกำลังกาย การนอนหลับอันนี้น้ำชอบมาก การวัดค่าออกซิเจน วัดอัตราการเต้นของหัวใจ สภาพอากาศก็คือมีหมดเลย การแจ้งเตือนต่างๆ การดื่มน้ำจริงๆมีเยอะแยะมากเลย อยากให้ทุกคนลองเล่นเนาะจริงตัวนี้น้ำก็เซตไว้เหมือนกันนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เป็นการปัดไปทางซ้ายแบบนี้ จะเป็นการปัดไปที่ศูนย์สุขภาพเนาะกิจกรรมต่างๆ มีอะไรบ้าง การนอนหลับตัวนี้น้ำชอบมาก เพราะว่ามันจะวัดให้เราเลยว่าเราหลับลึกตอนไหนบ้าง หลับลึกกี่ชั่วโมง ตื่นหลับตื่นตื่นรายละเอียดมันแจ้งเราหมดเลยเชื่อนี้ถือว่าชอบมาก อัตราการเต้นของหัวใจนี่ก็สามารถวัดได้ ต่อไปการวัดออกซิเจนในเลือดอันนี้ก็ทำได้ถือว่าโอเคเลยน้ำชอบมากนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปฟีเจอร์ต่อไปที่ตัวนี้สามารถทำได้ ก็คือสมมติหน้าจอแบบนี้เรากดค้างที่หน้าจอไว้ เหมือนมือถือเลยแล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าปัดเปลี่ยนภาพหน้าจอได้ จริงๆบนตัว OPPO Watch Free ตัวนี้มันจำกัดอยู่ที่ 7 ภาพเนาะหมายถึงจริงๆมันมีมากกว่านี้แหละ แต่มันให้เลือกเอาไว้เลือกใช้แบบนี้มี 7 ภาพด้วยกัน แต่โดยหลักความจริงแล้วมันมีมากกว่านี้มีเป็นร้อยเลย ให้ทุกคนเลือกใช้เนาะตอนนี้น้ำชอบตัวนี้มากก็เลยเลือกเป็นตัวนี้เป็นหน้าจอหลักแบบนี้นะครับสำหรับน้ำข้อเสียตัวนี้ก็คือ มันไม่สามารถโทรออกได้ มันไม่สามารถรับสายได้ ก็คือหมายถึงไม่สามารถรับสายผ่านนาฬิกาได้ แต่มันก็ยังมีข้อดีก็คือมันมีการแจ้งเตือนข้อความให้เราได้อยู่ อันนี้ถือว่าไม่เป็นไรน้ำก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร จริงๆตัวนี้น้ำชอบมากนะคะ เพราะว่ามัน match กับทุกชุดเลยที่น้ำใส่เนาะด้วยสีวานิลาตัวนี้จริงๆ นาฬิกาตัวนี้มีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำเนาะใครชอบสีไหนก็ไปลองหยิบลองซื้อสีนั้นมาใส่ดูเนาะน้ำเองก็วันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบาย